สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปศึกษา แต้มสลายโครงสร้างรูปหมาก จากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับซึ่งท่านอาจารย์นกกระจิบได้แบ่งปันความรู้ไว้ถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทาง Facebook นะครับผม ซึ่งแต้มสลายโครงสร้างรูปหมากนะครับจะอยู่ในตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสองหน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับผม ท่านใดที่ได้ตำราไปแล้วนะครับอย่าลืมศึกษาเรื่องนี้นะครับผมส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งซื้อตำรานะครับสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับ แต้มสลายโครงสร้างรูปหมาก ท่านอาจารย์นกกระจิบได้คิดค้นเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่เคยได้นำมาเปิดเผยนะครับ ใช้เพียง ในการแข่งขันนะครับผม ซึ่งเป็นวิธีการทำลายรูปทรงหมาก ให้โครงสร้างแตกกระจาย อยู่ในตำแหน่งที่เสมอกัน ซึ่งแนวคิดนี้เกิดจาก เราต้องการเล่นแค่หาเสมอ เหมาะสำหรับใช้ในการแข่งขันในกรณีที่เราชนะไปแล้วหนึ่งเกมนะครับ กระดานต่อไปเราต้องการเล่นแค่หาเสมอก็จะเข้ารอบต่อไป และนี่ก็คืออีกหนึ่งกลยุทธ์สุดยอดเซียน ต้องมีความครบเครื่อง กับทุกสถานการณ์ ถึงจะเป็นสุดยอดเซียนได้ เราจะไปดูกันนะครับว่าแต้มสลายโครงสร้างรูปหมากจะมีหน้าตาอย่างไร เพื่อที่จะพี่ๆน้องๆทุกท่านเวลาไปแข่งขันจะได้หยิบยกนำไปใช้ในการเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันบนกระดานเลยนะครับผม โดยท่านอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากฝ่ายแดงนะครับ คู่ต่อสู้จะเป็นฝ่ายดำ เกมนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบ ชนะไปแล้วหนึ่งเกมนะครับและเกมนี้ต้องการที่จะเล่นเพื่อแค่เสมอคู่ต่อสู้ให้ได้ ก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นะครับผม ซึ่งเป็นศึกม้าโยงขวาสู้กันนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาโคนขึ้น ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้น ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับงอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยชอหกมาชอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลาง ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยคอหกมาคอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอสามขึ้นไปขอสี่ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยงอหกมางอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้น ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับลำเลียงเม็ดขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนผูกเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ขึ้นโคนผูกเม็ดเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นขอไข่สาม คู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นชอช้างหก เป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังใน ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นวังในเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตอบโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยขึ้นมาไล่ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับ คู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยริมขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยไล่เม็ด คู่ต่อสู้นำเม็ดกินขึ้นมา เมื่อมาถึงจังหวะนี้ ถ้าสถานการณ์ในการเล่นนะครับ เรายังไม่ได้ชนะคู่ต่อสู้นะครับ แต้มที่อาจารย์นกกระจิบนิยมเล่นนะครับ มีทิ่มสูงนะครับ กับดึงโคนถอยกลับนะครับผม ทีนี้สถานการณ์บนกระดานคือท่านอาจารย์นกกระจิบขึ้นนำคู่ต่อสู้ไปแล้วหนึ่งเกม เกมนี้ต้องการเดินเพื่อแค่เสมอ ก็จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ดังนั้นจึงเรียกแต้มนี้ว่าแต้มสลายโครงสร้างรูปหมาก มาดูนะครับว่าจะมีวิธีการเดินยังไงนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ เดินแต้มสลายโครงสร้างรูปหมากตาแรกนะครับ ด้วยการนำเบี้ยตัวนี้ ขึ้นไปกิน เบี้ยที่งอห้าไล่ม้าคู่ต่อสู้ลำดับให้ถูกนะครับ เบี้ยขึ้นไปกิน โจมตีม้าคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นมากินจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยคอสี่บุกขึ้นไป โจมตีเบี้ยตัวนี้กับเบี้ยตัวนี้ของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยนอกขึ้นมากินไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ย โจมตีเม็ด อาจารย์นกกระจิบยกม้าขึ้นมา คร่อมเม็ด คร่อมเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นมาผูก อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือที่ยอหนึ่งมางอหนึ่งกดต่อขุน จะกินเบี้ยตัวนี้ฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจนำเบี้ยนะครับขึ้นมากินเม็ดแล้วเป็นเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้ากินเม็ดรุก คู่ต่อสู้หลบตานี้ครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้ามาตีรุกล้อครับผม ถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนไปทางอื่นที่ไม่ใช่ตานี้นะครับจะถูกกินโคนฟรี คู่ต่อสู้จำเป็นต้องหลบมาตานี้แล้วอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาตีรุกล้อกันสามครั้งก็จะเสมอกันนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินไปทางอื่นก็เสียโคนก็แพ้นะครับผม เรียกแต้มสลายรูปหมากนะครับ ตีรุกครับ ตีรุกครับ นะครับนี่คือการรุกล้อ แล้ว คู่ต่อสู้ก็ต้องยอมเสมอนะครับผม แล้ว อาจารย์นกกระจิบก็จะ ผลรวมก็จะชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที ถ้าชิงแชมป์อยู่ชนะไปแล้วหนึ่งเกมก็นำรูปหมาก แต้มสลายโครงสร้างรูปหมากนี้มาใช้ ก็ทำให้คว้าแชมป์ไปได้นะครับผม นี่คือ แต้มสลายโครงสร้างรูปหมากกลยุทธ์สุดยอดเซียนสองนะครับซึ่งเป็นตำราเล่มใหม่ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับผม พี่ๆน้องๆที่ได้ตำราไปแล้วนะครับลองเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบแล้วศึกษาเรื่องนี้นะครับผม จะเห็นว่าเป็นแต้มที่ น่าสนใจมากๆนะครับนำไปใช้เล่นเวลาที่เราชนะคู่ต่อสู้ไปแล้วหนึ่งเกมนะครับผม หวังว่าแต้มนี้จะทำให้พี่ๆน้องๆได้รับความรู้และสามารถที่จะนำไปใช้ในการแข่งขันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์นะครับ จะมีตำแหน่งหมากพิเศษ จากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ เป็นตำแหน่งหมาก ที่เป็นการตั้งคำถามนะครับ เพื่อให้พวกเราได้ฝึกคิดกันจาก เกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้ไปเล่นไว้นะครับผม เราจะมาดูหน้าตาของตำแหน่งหมากบนกระดานนะครับว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือหน้าตาของตำแหน่งหมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่ามีตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากฝ่ายไม้ประดู่แดงนะครับ คู่ต่อสู้เป็นหมากฝ่ายดำ แนะนำหมากฝ่ายแดงก่อนนะครับ ขุน เบี้ย เบี้ย เบี้ยนะครับ เรือนะครับผม แล้วก็เรือซ้อนกันอยู่ โคน ม้า เบี้ยคว่ำนะครับ เบี้ยคว่ำ มาดูของหมากดำบ้างนะครับ นี่โคนนะครับ โคนของหมากดำจะกินม้า โคน ขุนนะครับ แล้วก็เบี้ยนะครับ ยันกันอยู่นะครับ เบี้ยคว่ำ เรือของหมากดำ เรือของหมากดำ แล้วก็เบี้ยคว่ำของหมากดำยันกันอยู่นะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบได้ตั้งคำถามไว้ว่า หมากฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดินก่อน เดินแต้มไหนดีครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลองนำตำแหน่งนี้นะครับ ไปฝึกคิดนะครับ เพื่อไขหาคำตอบนะครับ หมากแดงเดินก่อนเดินแต้มไหนดี แล้วพี่ๆน้องๆคอมเมนต์เข้ามา ที่ใต้คลิปนะครับ ทางคอมเมนต์นะครับผม ว่าพี่ๆน้องๆจะเดินอะไรแล้วก็พิมพ์คำตอบเข้ามานะครับผม ไว้ครูพงษ์จะทำคลิปเฉลยมาให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษากันนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วก็คือหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบยืนตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับคำถามนะครับ ฝ่ายแดงเดินแต้มไหนดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ